นี่อยู่จริงอำเภอบ่อเกลือครับ แล้วก็จะมาดูบ่อเกลือ บ่อเกลือแท้ๆครับ นะเดี๋ยวผมจะมาดูว่า จุดกำเนิดหรือจุดที่เขาทำบ่อเกลือคืออะไร เอาผมอยากรู้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ไม้เกี้ยค่ะไม้ก่อไฟจ้ะ
อ๋อไม้ก่อไฟฮะ
ติดไฟง่ายติดเชื้อไฟ
มันเป็นไม้หรือเป็นอย่าง เป็นไม้เลยเหรอ
นะ เป็นไม้เริ่มต้น
<laughs> เป็นไม้เป็นต้นเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นนะ เนี่ยเกิดมาก็อย่าลงแล้วเนี่ยครับ เป็นไม้ก่อไฟ อันนี้เป็นแท่งใหญ่มันครับ
แต่ท่านใหญ่กิโลหนึ่งเป็นกิโลขายเป็นกิโล
โอ้นี่เป็นมัดไว้แล้ว50 บาท เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูบ่อเกลือครับ
หลังป้ายเนี่ยบอกเลยหลังป้าย
ครับ ผมจะเข้าไปดูบ่อเกลือ โอ้น้ำที่นี่ก็แรงครับ ก็เป็นลำน้ำ แปลกใจฮะเกลือทำไมมาอยู่ ข้าง โอ้ น้ำแรงอยู่นะครับ น้ำแรงอยู่น้ำแรงอยู่ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูบ่อเกลือ มะขาวควาย มะขาวควายผลไม้ป่า เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ เข้าไปดูด้วยกันครับ อันนี้คือบ่อเกลือ800 ปีน่านนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่เข้าดูแล้วนะครับ แล้วอันนี้ล่ะครับ ฮะ สามค่ำเขาไม่ขึ้นเหรอ อ๋อ อันนี้ก็ขึ้นได้ใช่ไหม ที่อบเกลือต้มเกลือ ก่อนจะดูบ่อเกลือที่อบเกลือต้มเกลือต้องดูก่อน เอา อันนี้เอาขึ้นจากบ่อมาเหรอครับ เกลือ
ใช่ใช่ครับเอาน้ำเขามาต้มนะครับ
เอาน้ำมาต้มแล้วก็เป็นเกลือสินเธาว์
ใช่ครับผม
อันนี้เกลือที่เอามา เป็นหลายสีครับ
ใช่ครับ
เป็นไม่เฉพาะสีขาวนี่ผสมสมุนไพร
ใช่ครับอันนั้นเป็นเกลือแช่เท้าครับผม
อ๋อเป็นเกลือแช่เท้าครับ
แต่ถ้าเป็นพวกสีขาวๆส่วนมากเป็นเกลือกินหมดเลย
อ๋อถ้าสีขาวเกลือกิน
ใช่ครับ อันนี้เป็นดอกเกลือนะครับ
ดอกเกลือ
ใช่ครับ
เอามาเห็นแล้วก็ต้องดูนะครับ อยากรู้ อันนี้ไว้แช่เท้าผสมสมุนไพรแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากเกลือ ก็ได้ยินแต่ชื่อบ่อเกลือบ่อเกลือเมื่อครั้งหนึ่ง10 ปีพยายามจะคานมาแล้วครับ
ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรก แต่คานมาไม่ถึงครับตอนนั้น กลัว กลัวมากทางก็ยากกว่านี้นักท่องเที่ยวก็ไม่มีเหมือนเดี๋ยวนี้นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนั้น10 ปีที่แล้วเนี่ย ใกล้จะถึงอำเภอปัวขี่กลับเลยบ่อเกลือนี้แยกจากอำเภอปัวเนาะ
ใช่ครับผมคนละอำเภอครับ
นี่ ตอนนี้เป็นกิ่งอำเภอบ่อเกลือไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นตามหาสปันเนี่ยไปตั้งค่าที่ปัว ขอบคุณนะครับน้องชาย อันนี้ ที่ผมจะซื้อคือหมากเขาควายครับผมเพิ่งเคยเห็นให้เขา อบใส่ถุงเดี๋ยวผมจะซื้อลองกินดูนะฮะ แล้วก็เห็นไม้อะไรที่เขาอ่อยไฟอ่ะ เป็นครั้งแรกที่เห็นนะ นี่ อันนี้ขนมชาวบ้าน เดี๋ยวนะครับ นี่จะออกมาใส่ เดี๋ยวจะเอาหมากเขาควายไปกิน เดี๋ยวขอเข้าดู ตามร้านตามบานก่อน อันนี้ก็ เป็นของกลุ่ม ที่ทำเกลือครับ อ๋อ ที่มาของคำว่าบ่อเกลือ อันนี้เจ้าของมาอยู่จะขึ้นเลยครับ เขาตักน้ำแล้วเอาขึ้นมาต้มเอาขึ้นมาอบนี่ฮะ เป็นอย่างนี้เลย แสดงว่าน้ำที่นี่เค็ม หรือยังไง เป็นที่ทำเกลือสินเธาว์ทางอีสานก็มีนะครับสารคาม ห้ามขึ้น อันนี้คือบ่อเกลือเหรอครับ
ขึ้นบันไดสามขั้นได้ค่ะที่เขาต้ม
อ๋อแต่ห้ามขึ้นเกินกว่านั้นเนาะ
ส่วนมากข้างบนจะเป็นน้ำฝนนะคะ น้ำเกลือจะอยู่ข้างล่างเพราะน้ำเกลือมันหนัก
โอ้นี่เหรอ
จ้าอันนี้จะเป็นน้ำฝน
น้ำฝนอยู่บนน้ำเกลือข้างล่างที่เอามาต้มขึ้นจากบ่อนี้ทั้งนั้นเหรอครับ มีกี่บ่อทั้งหมด
ถ้าถึง มีสองบ่อเลยไปจะเป็นบ่อเล็กบ่อไม่ใหญ่
อ๋อ อันบ่อนั้นก็
บ่ออันนี้ถ้าถึงเวลาเราต้มนะเราก็จะ น้ำตรงนี้มันใสใช่ไหม แล้วก็จะ
ครับ
สูบเอาอันนี้ สูบอันนี้ออก
อืม
เอานี้ออกให้หมด แล้วก็เอาน้ำใสเข้าไปล้าง ล้างให้เรียบร้อย
ครับ
ถ้าน้ำเข้าไปก็สูบออกให้มันสะอาดเรียบร้อยก็รอน้ำใหม่มา
ครับ
น้ำใหม่เอามาใสปิ๊งเลย
แล้วก็มีเกลืออย่างนี้ตลอดปีใช่ไหม
น้ำน่ะ จะมีตลอดเลย ไม่เคยแห้ง
แต่งั้นน้ำเค็มเอามาต้ม ก็คือเป็นที่มาของอำเภอบ่อเกลือนะครับ แล้วก็ตามหากันยังเลย ถ้ามาบ่อเกลือไม่เห็นอย่างนี้ผมเสียใจตายเลย เนี่ยอุตส่าห์ไปสปันมา
เหมือนเป็นพวกเหมือนน้ำบาดาลอ่ะพี่
ใช่
เราเป็นบาดาลเค็ม
สปันมาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วครับ
หาบอกเกลือไม่เจอ
ไม่ใช่หาไม่เจอก็ผ่านไปก่อน เพราะว่าไม่เที่ยวไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นไฮไลท์แรกของอำเภอบ่อเกลือครับ ตรงนี้ ก่อนที่จะมีสปันด้วยครับ
มันลึกถ้าพี่มาถ้าเขาต้มมันจะมองเห็นน้ำแค่ปิ่มๆเอง
อ๋อ
เขาลึกไป18 เมตรนะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำฝนหมดเลย
อ๋อ อันนี้คนขุดขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่คนน่านนะคะ
โอ้
เป็นคนไอ้เชียงแสน
ขุดตั้งแต่บ่อนี้เขียนบอก800 ปี โอ้
มันกว่า800 ปีแล้วค่ะ แต่ว่า
เขาค้นพบได้ยังไงเนาะ
ออกมาบางคนบอกงงเลยว่า
แต่
เราก็เกิดมาแล้วก็เห็นเป็นบ่อน้ำเกลือแล้ว
มัน800 ปีมันน่าจะ6 รุ่นแล้วนะพี่ น่าจะ10 รุ่น
ใช่ประมาณ
12 รุ่น
อย่างเราปวดฟันร้อนใน
<laughs> อันนี้ เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆ ให้ดูให้หมดเลยครับว่าเป็นยังไง
หายได้มันหอม
อันนี้ก็
ผู้ชายอย่างเงี้ยพี่ใช้
อุ๊ย
ล้างหน้าถูตัวได้หมดเลยนะคะ ได้นะคะตัวอาหารก็
ครับผม ทางนี้ก็ เป็นวิสาหกิจชุมชนของเขาไปนะครับ โอ้โห ก็ติดคลองน้ำครับ หมายถึงถ้าไม่ได้อยู่เขตนี้เอาเกลือไปขายได้ไหมครับ เกลือนี้สาธารณะไหมบ่อเกลือ
บอกเรือเป็นสาธารณะ
ใครเอาไปก็ได้ใช่ไหมฮะ
คนในบ้านเด็กใครจะ
คนในหมู่บ้าน ไม่ได้โอเคก็ถูกแล้วครับ ก็ ที่ผมถามป้าเขาผมนึกว่าในกในขอเอาได้เท่านั้นในหมู่บ้านเอาไม่ได้สรุปนะในหมู่บ้านได้หมดเนาะ คนข้างนอกไม่ได้ครับ ที่มาของอำเภอบ่อเกลือนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาดูให้หมดเลย นี่เป็นผลิตภัณฑ์
ได้ได้ค่ะได้ตัวได้หน้าได้ค่ะ
ที่เขาทำมาจากเกลือนะครับ
สินค้าแปรรูปจากเกลือ
ไม่เฉพาะกินนะครับ ก็คือ บำรุงผิวนี่จะเห็นอาย อะไรขึ้นมาจากบ่อเกลือนะ คือน้ำมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ต่างหูอะไรค่ะ
นะครับ นะเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ ดูครับ อันนี้ก็คือการทำ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอด้วยครับ นะ นี่คือการต้มเกลือ ต้ม ตกผนึกแล้วครับอันนี้ เกลือทางนี้จะเม็ดละเอียดนะฮะ จะไม่ได้เป็นเม็ดสากเม็ดใหญ่เหมือนเกลือสินเธาว์ทางภาคอีสานนะครับ นะครับ เนี่ยไม้นี้ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกถามป้าข้างนอกเขาไว้เอาไว้ก่อไฟครับ เป็นเชื้อไฟ ให้ดูเมื่อกี้ผมลงมาแล้วครับตรงนี้ นะครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเกลือ โอ้ นี่คือบ่อเกลือครับ นี่ไฮไลท์นะครับไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ของบ่อเกลือ เขาให้ขึ้นแค่3บันไดครับ ไม่ให้ขึ้นเกินกว่านั้น <laughs> อ้าว ห้ามขึ้นเกินกว่านั้นนะ นี่คือไฮไลท์ ไฮไลท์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  ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ ใช้ การตักแบบ นี่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการสมัยใหม่ใช้การสูบมาเหมือนน้ำประปา เกลือแรงมากครับเกลือ